สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่ผ่านช่อง I am in USA นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตเรื่องของโควิด สิบเก้า นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีบางรัฐเนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ข่าวต่อมาเป็นข่าวเกี่ยวกับเส้นทางลับของการซื้อน้ำมันจากรัสเซียและไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ ต่อด้วยการอัปเดตข่าวการระงับภาษีน้ำมันนะคะ กับการคืนเงินภาษีเพื่อช่วยเหลือราคาน้ำมันแพงค่ะ ตอนนี้นะคะมีข่าวว่ารัฐนิวยอร์กแล้วก็วอชิงตันดีซีนะคะมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ ถึงแม้ว่าค่าเฉลี่ยของผู้ป่วยรายใหม่ทั่วสหรัฐจะมีแนวโน้มที่ต่ำลงกว่าจุดสูงสุดที่เราเคยเจอมาก่อน รายงานจากนิวยอร์กไทม์นะคะเขาบอกว่ารัฐนิวยอร์กเนี่ยมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของดอกเตอร์ฟาวซี่นะคะได้กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนนะคะเขาบอกว่าเขาก็หวังว่าสหรัฐเราเนี่ยจะไม่มีผู้ที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือว่าเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะจากบางรัฐ ซึ่งหมายความว่าเราอาจจะต้องกลับไปใช้ในการสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตามข้อมูลนะคะเขาบอกว่าสำหรับการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนนะคะ ในสหรัฐเราเนี่ยช่วยชีวิตผู้ป่วยหนักไว้ได้ถึง สอง ล้านคน แล้วก็ป้องกันการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะมากกว่า สิบเจ็ด ล้านครั้ง ซึ่งฟาวซี่เองนะคะเขาก็ยังคงสนับสนุนให้ชาวอเมริกันเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ โดยเฉพาะเข็ม booster shot แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนโควิดก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นการฉีดทุกๆปีนะคะ เช่นเดียวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สำหรับรายงานการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ แพทย์ประจำห้องฉุกเฉินของแมนฮัตตันเนี่ยเขาก็ออกมากล่าวว่า สายพันธุ์ บี เอ จุดสอง นะคะขณะนี้มีราวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกรณีของผู้ติดเชื้อในนิวยอร์กทั้งหมด ซึ่งถ้าเทียบเป็นค่าเฉลี่ยต่อวันนะคะ ก็อยู่ราวๆ หนึ่งพันแปดร้อย รายนะคะ ไม่นับรวมกับการตรวจด้วยชุดตรวจโควิด สิบเก้า ของชาวอเมริกันที่บ้านนะคะ ส่วนชาวนิวยอร์กนะคะ น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับเข็ม booster shot แล้ว ล่าสุดก็เห็นบอกว่านายกเทศมนตรีอิริกอดัมนะคะ มีผลตรวจเป็นบวกเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบ เมษายน แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย สามสี่ วันได้นะคะ เห็นบอกแนนซี่ เพโลซี่ก็ติดเหมือนกันค่ะ มีหลายๆฝ่ายนะคะ ก็กังวลว่ามันจะเกิดสึนามิโควิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่นะคะ แต่ว่าจากข้อมูลของโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ย เขารายงานว่าจากยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยังไม่เห็นผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในห้องฉุกเฉินมากขึ้น แล้วก็เป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วค่ะ เพียงแต่ว่ายอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นจากบางรัฐเนี่ย ในตอนนี้นะคะ เป็นเพียงสัญญาณความเคลื่อนไหวบางอย่างที่ต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด ก็เป็นการอัปเดตข่าวเรื่องของโควิดนิดหน่อยนะคะ คราวนี้เราไปต่อเรื่องของพลังงาน ข่าวจากวอชิงตันโพสต์นะคะรายงานว่ามีเส้นทางลับที่จะช่วยให้น้ำมันของรัสเซียเนี่ยไหลเข้าสู่ยุโรป การคว่ำบาตรนะคะอาจจะเรียกว่าหงายบาตรก็ได้ค่ะ คือมันมีช่องทางใหม่นะคะ ที่ทางบริษัทพลังงานในยุโรปเนี่ยตอนนี้เขากำลังคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อให้น้ำมันดิบของรัสเซียเนี่ยผ่านเข้ามาสู่ยุโรปได้ แล้วก็บริษัทที่เป็นตลาดน้ำมันรายใหญ่เนี่ยเขากำลังมีการซื้อขายในรูปแบบใหม่ที่เรียกกันว่า Backdoor ลัตเวียนะคะ หรือว่าส่วนผสมของลัตเวียค่ะ ลัตเวียเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่ติดอยู่กับทะเลบอลติก อีกทางฝั่งขวาเนี่ยจะติดกับรัสเซีย แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยจะติดกับเบลารุสนะคะ คราวนี้ในการซื้อขายแบบ Backdoor ลัตเวียนะคะ บริษัทเชลเขาออกมาบอกว่าถ้าน้ำมันในตลาดต่อหนึ่งถังนะคะ มีอยู่ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากรัสเซียนะคะ และถ้ามีน้ำมันจากที่อื่นอีกนะคะ มีอยู่ ห้าสิบจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าน้ำมันจากที่อื่นเนี่ยมันมีสัดส่วนมากกว่า ในทางเทคนิคนะคะ มันไม่ใช่น้ำมันจากรัสเซียค่ะ อันนี้คือรายงานของบลูมเบิร์กเขากล่าวไว้นะคะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยพวกบริษัทน้ำมันทั้งหลายนะคะ เขาก็จะใช้ผลประโยชน์ของเรื่องนี้ เพื่อให้พลังงานของรัสเซียเนี่ยไหลเข้าสู่ยุโรปได้ค่ะ รวมถึงยังสามารถเรียกร้องให้ยุติการอุดหนุนรัสเซียได้ด้วย เพราะว่ายังไงนะคะ ทางยุโรปเขาก็ไม่ได้มีข้อกำหนด หรือว่ามีบทลงโทษในการซื้อน้ำมันก๊าซถ่านหินจากรัสเซียนะคะ เป็นแค่การคว่ำบาตรให้เลิกซื้อเท่านั้น โดยการผสมส่วนของน้ำมันนะคะ หรือว่า backdoor รัสเซียเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมายด้วยค่ะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ backdoor รัสเซียเนี่ยก็คือช่องทางลับทางหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าช่องทางลับนี้นะคะ มาเพื่อแก้ไขปัญหาในการจัดหาน้ำมันของยุโรปในวันนี้ อีกอย่างนะคะ บริษัทต่างๆ โดยเฉพาะบริษัทเชลเนี่ย เขาก็แก้ไขข้อกำหนดเงื่อนไขในสัญญานะคะ เพื่อให้สามารถผสมน้ำมันของรัสเซียได้ แล้วก็จุดของการผสมน้ำมันของรัสเซียนะคะ ก็อยู่ที่เวนสปิลนะคะ ที่เป็นท่าเรือในรัสเซียที่มีคลังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ ก็คือต้นทางเนี่ยรัสเซียเขาส่งออกที่เริ่มมาจากพริมอสนะคะ ใกล้เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก แล้วก็ไปยังเวนสปิลค่ะ ในความเป็นจริงนะคะ มีหลายที่เนี่ยทำแบบนี้นะคะ อย่างเช่นในเนเธอร์แลนด์แล้วก็ในทะเลหลวง โดยที่พวกนายหน้าเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าการขนถ่ายโอนระหว่างเรือ แล้วก็รูปแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับในอดีตนะคะ ตอนที่น้ำมันอิหร่านแล้วก็เวเนซุเอลาเนี่ยถูกคว่ำบาตรไปหลายปีค่ะ เหล่าพ่อค้านายหน้าก็แนะนำกันให้รู้จักกับชื่อที่เรียกว่า Malaysian Blend นะคะ หรือว่าสิงคโปร์ Blend ก็คือส่วนผสมของมาเลเซียกับส่วนผสมของสิงคโปร์ค่ะ ส่วนที่เชลนะคะ เขาต้องใช้กลยุทธ์นี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ แปด มีนาคมนะคะ เขาก็ออกมาประกาศว่าเขาจะหยุดการซื้อน้ำมันและก๊าซของรัสเซีย แล้วก็ไม่ต่ออายุสัญญาด้วยค่ะ พร้อมกับเบนฟานเบเดนนะคะ ที่เป็น ซี อี โอ ของเชลเนี่ย ยังออกมาขอโทษด้วยนะคะ ที่ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซีย คือตอนนั้นหลายๆบริษัทเขากำลังยุติความสัมพันธ์ทางการค้ากับรัสเซีย แล้วก็ทางยูเครนเนี่ยออกมาประณามนะคะว่าบริษัทกำลังหากำไรจากเลือดของชาวยูเครนด้วยค่ะ โดยสรุปนะคะหมายความว่าการที่เชลเขาจะใช้แผนผ่านกลยุทธ์นี้นะคะด้วยส่วนผสมของรัสเวียหรือว่า backdoor รัสเวียนะคะก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยนะคะเผลอๆเนี่ยเขาจะขายแพงขึ้นบวกกำไรขึ้นไปอีก สุดท้ายก็คือคนซื้อนะคะหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยที่ต้องจ่ายเงินมากกว่าเดิมค่ะ แต่ก็มีบริษัทน้ำมันนะคะที่ยังมีจริยธรรมอยู่บ้างอย่างเช่นทางบริษัทของฝรั่งเศสชื่อว่า Total กับ Repsol เอส เอ นะคะของสเปนเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเขาจะไม่มีสินค้าใดๆเลยนะคะที่มีบางส่วนมาจากรัสเซียแน่นอน โอเคค่ะก็จบไปเรื่องของเส้นทางลับนะคะคราวนี้เรามาดูเรื่องของการระงับภาษีน้ำมันนะคะซึ่งเราจะพูดแต่รัฐที่ได้แล้ว ก็คือรัฐคอนเนตทิคัตนะคะเป็นรัฐที่เพิ่งจะผ่านเข้ามาในการระงับภาษีน้ำมันเพิ่มเข้ามาค่ะ คร่าวๆนะคะก็คือรัฐที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คือแมริแลนด์นะคะสรุปอีกทีก็คือระงับภาษีน้ำมันไปจนถึงสิบหกเมษายนภาษีน้ำมัน สามสิบหกจุดหนึ่ง เซนต์แล้วก็ดีเซล สามสิบหกจุดแปดห้า เซนต์แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางรัฐกำลังตกลงกันว่าจะต่ออายุหรือไม่ ตามข่าวนะคะเห็นบอกว่าผู้ว่าการรัฐจะตัดสินใจไม่ต่ออายุซึ่งก็ยังมีหลายฝ่ายคัดค้านอยากให้ต่ออายุอยู่นะคะสรุปคือต้องรอค่ะ รัฐที่สองที่ผ่านไปแล้วนะคะคือจอร์เจียสรุปว่าเขาระงับภาษีน้ำมัน ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เซนต์นะคะสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงรถยนต์แล้วก็สำหรับน้ำมันดีเซลเนี่ย สามสิบสองจุดหก เซนต์ค่ะ เริ่มตั้งแต่เมษายนไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ บวกกับการคืนเงินให้กับชาวจอร์เจียแบบครั้งเดียวผ่านการคืนภาษีหรือว่าลดภาษีเงินได้แบบรายบุคคล สองร้อยห้าสิบ ต่อคน แล้วก็หัวหน้าครัวเรือนเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า คู่สมรสก็จะได้ ห้าร้อย ค่ะ โดยคนที่ได้รับเงินนะคะต้องเสียภาษีในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับเช็คนะคะที่จะได้เนี่ยตามไทม์ไลน์ของกรมสรรพากรหรือว่า ไอ อาร์ เอส นะคะเขาบอกว่าราวๆ สี่ถึงหก สัปดาห์ ซึ่งอัปเดตมาวันที่ แปด เมษายนนะคะเป็นข่าวอัปเดตค่ะ แล้วก็รัฐล่าสุดนะคะที่เพิ่งผ่านไปคือรัฐคอนเนตทิคัต ทางผู้ว่าการรัฐเขาได้ลงนามในกฎหมายระงับภาษีน้ำมันและก๊าซไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ เซนต์ต่อแกลลอน เริ่ม หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายนค่ะ พร้อมกับยังมีส่วนลดของค่าโดยสารในระบบขนส่งมวลชนนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าในรัฐนี้นะคะ ใครจะซื้อก็รีบซื้อนะคะ เสื้อผ้าที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญให้รีบหาซื้อก่อนหมดอายุค่ะ เพราะว่าเขาเริ่ม สิบ เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนเสาร์นี้นะคะ รัฐคอนเนตทิคัตได้รับการยกเว้นภาษีการขายของรัฐ หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนพวกเครื่องประดับกระเป๋าร่มนาฬิกาอื่นๆเนี่ยไม่รวมนะคะ รัฐต่อมาที่ผ่านไปแล้วก็คือเขาจะให้เงินภาษีแก่ผู้อยู่อาศัยอย่างเช่น นิวเม็กซิโกนะคะ ผู้ว่าการรัฐลงนามไปแล้วโดยจะคืนเงินให้แก่ผู้เสียภาษีแบบจ่ายครั้งเดียวผ่านไปแล้วเมื่อวันที่ แปด เมษายน เงินที่ได้นะคะในการขอคืนภาษีเนี่ยจะเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับผู้ยื่นรายบุคคล แล้วก็ต้องรายได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญค่ะ แล้วก็ให้ ห้าร้อย เหรียญนะคะสำหรับผู้ที่ยื่นร่วมแบบคู่สมรสรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญค่ะ ไปต่อที่รัฐอินเดียนานะคะ รัฐนี้มีงบเกินดุลนับปีนี้ รัฐบาลเอริกฮอลโคมนะคะ เขาประกาศว่าผู้เสียภาษีจะได้คืนภาษีแบบจ่ายครั้งเดียว โดยเขาจะให้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ หลังจากที่คุณยื่นภาษีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าแผนกรายได้ของรัฐมีการออกมากล่าวนะคะ ว่าผู้เสียภาษีเนี่ยไม่ควรคาดหวังว่าจะได้รับเงินส่วนนี้เมื่อพวกเขายื่นภาษี ซึ่งทางรัฐจะส่งข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็เวลาที่คาดว่าจะจ่ายคืนให้สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง อีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูที่รัฐไอดาโฮนะคะ รัฐไอดาโฮจะได้ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ หรือว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของภาษีที่พวกเขาจ่ายให้กับรัฐในปี สองพันยี่สิบ ต่อไปก็รัฐนิวเจอร์ซีย์ รัฐนี้เนี่ยสภานิติบัญญัติของรัฐผ่านงบประมาณไปแล้วนะคะ โดยจะส่งเช็คเป็นเงินคืนแบบจ่ายครั้งเดียวเช่นกัน ห้าร้อย เหรียญนะคะ ให้กับราวๆ หนึ่งล้านครอบครัวค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ผู้ว่าการรัฐฟิลเมอร์ฟี่เขากำลังเสนอให้ส่งเงินให้กับผู้ที่ยื่นภาษี โดยใช้หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี แทนหมายเลขประกันสังคมนะคะ ซึ่งหมายความว่าคนที่อยู่ผิดกฎหมายแต่เสียภาษี ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับด้วยค่ะ ส่วนรัฐอื่นๆที่รออยู่นะคะ อยู่ในช่วงการเจรจาลงคะแนน ถ้าหากว่าตัวไหนผ่านมาเดี๋ยวเชอรี่จะมาอัปเดตครั้งนึงค่ะ ก็จบกันไปกับข่าวในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ